ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมอยู่กับผม mctr Content นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy Ultimate Custom Night นะครับ คือผมเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนก็เล่นกันนะครับ ผมก็เลยมาอยากเล่นมั่งนะครับ โอเคนะครับ รู้ไหมผมเห็นใครเล่น ผมเห็นพี่แบงค์เล่นเว้ย พี่แบงค์กาโม่อะแบงค์กาโม่กิมแคสเตอร์อะเออ ผมเห็นเขาเล่นอะเออ แล้วผมก็เลยอยากเล่นมั่ง ผมอยากทำ challenge ตามเขาอะเล่นหมดทุกภาคอะเล่นภาคหนึ่งจนถึงภาคหก ผมว่าภาคหกสำหรับผมมันน่าจะยากนะโอเคมา มาเริ่ม กันเลยเฟดดี้ แล้วก็บอนนี่ แล้วก็ชิกะ แล้วก็ ฟ็อกซี่ แล้วก็ โกลเด้นเฟรดดี้ เท่านี้แหละครับ go กี่ลงไป ไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเค เริ่มมาก็ปุ๊บ เช็คตรงนี้ ปุ๊บนี่ วอเตอร์ เฮ้ย ยังทำ ไว้ก่อนเลยนะครับ ไปละ เพียงทำอาหาร เก็บ เดี๋ยวเราต้องไปดูฟ็อกซี่ด้วยวะ เออเนี่ย ปิด นี่ปุ๊บเปิดนี่ปุ๊บไปดูฟ็อกซี่เดี๋ยวชิกะชิกะลืมลืมลืมชิบหอยละนี่เนี่ยเปลี่ยนเพลง ดูฟ็อกซี่ไว้ เอ้ยเดี๋ยว เอากล้องกล้องเสียเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นฟ็อกซี่ละไปดู ดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยว no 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 ชิกะชิกะ โอเคยังทำงาน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ผมเล่นไม่เก่งว่ะ โอเคก็ขอเก็บ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเล่นไม่สำเร็จนะครับ บ๊ายบายนะครับ
Yar, what can I do for you?
ผมเล่นไม่สำเร็จว่ะโห ผมพลังงานมันแบบ อืม ถ้าเจอ Golden Freddy ผมใส่หน้ากากดีกว่าว่ะ เออ เปิดกล้องเดี๋ยวเปลืองไฟไอ้ห่าไหวหาย อะไรเนี่ย ไม่รู้ อะไรไม่รู้ ต่อต่อมาต่อ โก้อ้าว อ้าว เฮ้ย อยู่ดีๆห้องมันก็เปลี่ยน ห้องเปลี่ยนให้อัตโนมัติ ชิกะมึงชอบเพลงไหนวะบอกกูหน่อยดิ กูก็เปลี่ยนทุกเพลง มันก็ไม่ชอบสักเพลงหนึ่ง มึงเรื่องมากไปไหนวะชิกะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยเล่นพังหน้าเลยกันนะครับ พังนี้แบบ <sighs> โอเคเดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวผมค่อยเล่นพังหน้านะครับสำหรับพังนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ บาย